อันนี้เราจะมานึ่งปลานะ นึ่งปลานิล ปลานิลนี่เอาไปหมักก่อน หมักใส่เกลือ ใส่เครื่องปรุงรสต่างๆ หมักก่อนนะคะ ให้ปลาเข้าเนื้อ แล้วก็ตะไคร้กับใบมะกรูดมาใส่ตรงท้อง ยัดเข้าไปในท้อง แล้วก็เอามารองไว้ ใบมะกรูดรองข้างล่าง แล้วก็นึ่ง นึ่งจนน้ำเดือดนะคะ น้ำเดือดจัดๆ แล้วค่อยเอาผักใส่ เอาให้น้ำเดือดจัดๆ แล้วค่อยผักลงนะคะ ผักจะไม่ใส่พร้อมปลานะคะ เพราะว่าผักเนี่ย ถ้าน้ำไม่เดือดเนี่ยผักจะเหลือง จะดูแล้วไม่สวยนะคะ ต้องรอให้น้ำเดือดๆ แล้วก็ค่อยใส่ผัก เอาปลาลงก่อน แล้วก็ผักลงทีหลัง เราก็จะนึ่งอยู่ประมาณจนผักนิ่ม ผักปลาก็ต้องสุกอยู่แล้ว เพราะว่าปลาเรานึ่งก่อน รอให้ผักนิ่มได้ที่แล้วค่อยปิดแก๊สนะคะ นี่ก็ยังควันๆ อยู่เพื่อน นึ่งปลานิลจ้า กับผักนึ่ง น่าอร่อยนะคะเพื่อน จะมาทำอาหารเย็นวันนี้ นึ่งปลานิลจ้า ปลานี่เราเอาไปล้างเกลือก่อนนะคะ เอาเกลือล้างแล้วขูด ขูดที่ดำๆ ออกให้หมด ควักไส้ ขูดที่ดำๆ ออกให้หมด แล้วก็ล้างเกลือ แช่น้ำเกลือ ล้างให้จนหายเมือก จะได้ไม่คาวนะคะ แล้วก็ตะไคร้มาทุบๆ แล้วก็ใส่เข้าไปในท้อง กับใบมะกรูด ถ้าล้างไม่สะอาดนี่ปลาจะคาวนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วเราค่อยใส่เครื่องปรุง จะใส่เกลือหรือว่าใส่ผงปรุงรสสักเล็กน้อย ถ้าใครชอบกระเทียมก็ทุบกระเทียมด้วยใส่ลงไปนะคะ นึ่งปลานิลค่ะ นึ่งปลานิลแบบบ้านๆ อีสานบ้านเฮานะคะ นึ่งแบบนี้นะคะ นึ่งปลาก่อน น้ำเดือดๆ จัดๆ แล้วค่อยใส่ผักลงไปทีหลัง ผักจะได้ยังเขียวสวยนะคะ อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟแล้วค่ะ